อันพี่น้องนะคะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะไปเก็บเห็ดมาแล้วก็ได้มาแวะหมู่เนาะเพิ่นเพิ่นอยากได้เอาเห็ดมาทำเชื้อเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะได้เอาได้เอามาฝากเพิ่นนะคะกะมามาแบบฟ้าวๆนะคะบ่ได้บ่ได้มีการวางแผนมาเนาะค่ะเนาะนะคะอ่าเพิ่นเพาะเชื้อเห็ดนะคะปีที่แล้วก็มาให้เพิ่นนะคะเพิ่นว่ายังมันยังบ่ออกเลยนะคะพี่น้องอ่าเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อนี่อ่าเฮาก็เลยไปเก็บมื้อนี้เฮาก็ได้มาอีกเนาะนะคะนี่ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเลยเอามาฝากเพิ่นนะคะเดี๋ยวก็เอาเห็ดให้เพิ่นแกงพร้อม <laughs> เป็นคนไทยเด้อพี่น้องนะคะนี่นี่อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องออยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ก็เป็นยูทูบเบอร์คือกันเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่เนาะเพิ่นเลยมาโชว์ค่ะพี่น้อง เพิ่นเอามาโชว์อ่าในห้องห้องเขาเอิ้นหยังกุเขาเอิ้นห้องเพาะนะคะเนาะ
ห้อง
ห้องเพาะเชื้อเห็ดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว
ห้องเพาะเชื้อ
แมนนะคะ เพิ่นมาเสียดายค่ะมาตอนนี้ยังบ่ออกยังบ่นี่เลยบ่เห็นนะคะเพิ่นว่าอีกประมาณ สองสามมื้อแต่ว่าเฮาบ่ได้เจตนามาเนาะค่ะเนาะเฮาบ่มีแผนมาก็บ่เป็นหยังเฮาถือโอกาสว่าถ้าเฮาบ่ได้เอาเฮ็ดให้เพิ่นโดยตรงนะคะอ่าให้เพิ่นเฮ็ดเชื้อเฮาก็สิว่าสิส่งทางไปรษณีย์คือมื้ออื่นวันจันทร์เนาะค่ะเนาะก็พอดีมีเวลาแป๊บหนึงนะคะเนาะก็เลยเอ่อถือโอกาสนะคะมาแวะหาเพิ่นเนาะค่ะเนาะอ่าโอเคเป็นครั้งแรกค่ะปีที่แล้วส่งให้เพิ่นก็บ่ได้ฮู้จักหรอกนะคะเพิ่นทักมาพอดีนะคะเนาะเป็นครั้งแรกที่พ้อกันนะคะเนาะ <laughs> เอาอันออยเดี๋ยวเดี๋ยวอัน เห็ดไมตะเกะที่เป็นดอกไม้สวยๆที่มีสีสันนะบ่ที่เธอลงไปนะบ่
ที่ที่มันเป็นดอกดอกดอกเหมือนดอกไม้เลยนะเขาเรียกดอกไม้
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเนาะอันนี้พี่น้องนี่อันนี้เพิ่นเอามาให้โชว์เบิ่งได้แต่ว่าเฮาก็บ่มีความรู้หรอกนะคะเนาะ
ดอกไม้ในป่า อืม เออ
อ่าไมตาเกะว่าซั่นก็มีชื่ออยู่นี่เนาะค่ะเพิ่นให้เบิ่ง
ที่เอาออกมาเพราะว่าจะเขี่ยเชื้อวันนี้เออเจะจะมาขยายเชื้อ
อ๋อเพิ่นสิอ๋อโอเค สิขยายเชื้อบัดนี้พี่น้องนี่คือหม่องเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะเพิ่นเก่งเก่งเนาะค่ะเนาะเห็นเพิ่นลงในอันอันช่องของเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะค่ะเนาะเฮาก็เลยแบบว่าเฮาก็เลยน่าสนใจนะคะเนาะแต่ว่าเฮาคือสิบ่มีห้องเฮ็ดคือเพิ่นนะคะเพิ่นขยันคักเนาะค่ะเนาะเบิ่งแน่นะคะเนาะ
เออ อืม อันนี้ วุ้นหัวเชื้อวุ้น
หัวเชื้อวุ้น
อันนี้หัวเชื้อเมล็ดข้าวสาลีอืม
นะคะ หัวเชื้อเมล็ดข้าวสาลีว่าซั่นโอ้ย
อันนี้เชื้อก้อนฟาง
อันนี้ก่อนฟางนี่ก่อนฟางนี่ยังว่าสิเป็นตาเฮ็ดง่ายอยู่เนาะ
เออนางนางนางลมขาว
อ๋อนางร่มขาว
จ้ะนางลมขาว
เป็นของนางร่มขาวว่าจะเป็นเก่งเนาะตาสะอ่อนพี่น้อง
จ้ะ อืมเบิ่ง
จะเป็นเพิ่นเก่งเนาะค่ะเนาะเบิ่งเนี่ย อันนี้คือการเพาะเพาะเชื้อนี่ในประเทศอังกฤษเด้อพี่น้องนะคะนี่นะคะเป็นคนไทยนะคะมาแบบ
อืม
อ่าภูมิปัญญาของเจ้าของอีหลีเนาะแม่นบ่ศึกษาเอา
แม่นจ้ะ ตัวนี้
ศึกษาเอาอันนี้เนาะค่ะเนาะ
เออ นางลมดำ
นะคะ เอาบ่ได้เฮ็ดมาจากเมืองไทยเด้เนาะอยู่เมืองไทยตัวเฮ็ดบ่มาเฮ็ดอยู่นี่เลยเห็นบ่เมืองไทยเคยเฮ็ดบ่
บอกค่ะ อ่า เมืองไทยนี่เพาะเห็ดป่า
อ๋อเมืองไทยเพิ่นพอมาอยู่แล้วเพิ่นมีความรู้มาจากเมืองไทยอยู่แล้วนะคะ พอเฮ็ดป่ามาอยู่แล้วเนาะคะพี่น้อง
จ้าเห็ดป่า
นะคะ อ่า นี่ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อ่า นางลมดำนางลมสีโอรส
อันนี้นางลมดำอ๋อเพิ่นมีความรู้มาอยู่แล้วเพิ่นเลยมาเฮ็ดโอ้ยตาสะอ่อน
เออ
พี่วีเลยสะอ่อนเธอหลายๆเลยหอยสะอ่อนสะอ่อน
โอ้จ้ายินดีค่ะอันนี้สีโอรสสีเหลืองเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
โอ้ยปาด อันเห็นอยู่เห็นอยู่เธอลงในตาสะอ่อนสีโอรสสีเหลืองนำ
อืม เออนางลมหลวง
นางร่มสีส้มสีโอสีโอรสสีเหลืองว่าติไว้มาสร้างว่าแท้พี่น้อง
เออ สีชมพูสีโอรสสีเหลืองสีดำสีขาวอืม
ปาดตาสะอ่อนนะคะ อยากเห็นนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสสิมาเบิ่งต่อมันออกพอดีเนาะค่ะพี่น้องนะคะ
อืมเห็ด
สิได้มาเบิ่งอันนี้
อืมเห็ด
นะคะตาสะอ่อนตาสะอ่อน
เห็ด อืมเห็ดป่าก็ทำ
หลาย ขยันเฮ็ดปลาก็แต่ว่าอันเฮ็ดอันเพิ่งอันของอังกฤษนี่ฮะนี่ออกว่าติเดี๋ยวตัวลองใหม่ลองใหม่
อืม โอ้ย ลองไหมค่ะกำลัง
ต้องใช้เวลาโดนบันไดเดียวเดี๋ยว
ตรงใกล้ๆบ้านอืมใช้เวลา
ใส่ใส่เวลาประมาณเท่าใดแต่ละเทื่อใส่เวลาติ
โอ้ข้ามปีแล้ว
ข้ามปีเลยบ่ถ้าเป็นเฮ็ดอันนี้
เออปีปีสองปีจะเห็ดผึ่งอืม
ป้า ดเฮ็ดเพิ่งนี่ปีสองปีใส่เวลาว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องเฮาก็บ่รู้เนาะเฮาว่าเอ๊ะมันออกยังเฮาก็รอเบิ่งผลงานอยู่เนาะค่ะเนาะนะคะ
อืม
ปีนี้เอามาให้อีกเดี๋ยวก็สิอ่าถ้ามันเกิดแล้วมันก็คือติดเลยเนาะมันก็คือปีต่อปีเลยมันก็จะออกทุกปีเลยใช่ไหม
อืม จ้ะติดเลย ออกทุกปีที่เดิมนั่นเห็ดป่าง่าย
เออเนี่ยเออออกที่ปีทุกที่เดิมแม่นพี่วีก็ไปเก็บเฮ็ดมื้อนี้ก็
อืม
ไปเบิ่งห้อยเก่าหั่นแหละ
เออเบิ่งหอยเก่าแม่นบ่
เออมันสิออกห้อยเก่าเออแม่นไปปลาใดกับปลานั่นเนี่ยเพิ่นก็บอกคือกันเนาะค่ะนี่ถ้าออกก็ออกที่เดิมออกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องนะคะนี่ก็เป็นห้องโอ้ยเข้าใจเฮ็ดเนาะนะคะเนาะ
อืม อันอันนี้ห้องเพาะเชื้อ
ใส่ห้องคุณค่ะเป็นห้องเพาะเชื้อเพิ่นนะคะบัดที่นี่อันมีห้องที่แบบว่าออก
เออ
อันนี้เรียบร้อยบ่พอเพาะเชื้อแล้วก็สิมี
เปิดดอกเปิดดอก
เปิดดอกอยากไปเบิ่งห้องเปิดดอกนะคะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เปิดดอก <laughs> เปิดดอกไม่มีดอกเห็ด
เออ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งนะคะว่าเป็นจังใดเนาะค่ะพี่น้องนะคะเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งห้องเปิดดอกเพิ่นนะคะ
ไป
เสียดายเนาะค่ะพี่น้องนะคะ เสียดายเสียดายนะคะ มาแล้วบ่ได้นัดหมายเนาะแบบว่ามาแบบว่าเออ
อืม
ตัดเฮ็ดอันนี้แล้วก็เลยลองโทรหาเพิ่นว่าเออตอนแรกว่าสิอันส่งทางไปรษณีย์สันได้พี่น้องนะคะ มาให้เพิ่นนะคะนี่ใครในแต่อากาศดีเนาะนี่เห็นแล้วเห็นแล้วนะคะ
อืม
พี่น้องนี่เห็นแล้วเห็นกับคู่ถังหน่วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะนะคะเสียดายเสียดายเสียดายโอ้ยเสียดายแฮงน่าจะมาแบบว่าในช่วงในอันแบบว่านาสิมาพอในช่วงที่แบบว่า
พูดทางหน่อยหนึ่ง นั่งลมขาว อืม
อ่า มันออกหลายๆเนาะพี่น้องเสียดายแฮงโอ้ยเพิ่นใส่ภูมิปัญญาเพิ่นความรู้เพิ่นมาจากเมืองไทยพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งค่ะ
เออเดี๋ยวส่งวิดีโอไปให้กำลังแกะ
เพิ่นว่าเฮ็ดขอนเด้อค่ะพี่น้องนี่เสื้อกำลังเดินว่าซั่นเบิ่งแหน่โอ้ยตาสะอ่อนตาสะอ่อน
เออ เออเห็ดขอนไหมอืมกำลังแกะอืม
อ่า โอ้ยตาสะอ่อนบัดที่นี่พี่น้องมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่
เอาเอาเดี๋ยวยกให้เออ
อันนี้สะอ่อนหลาย สวนแดดพอดี
เออส่วนแดดไปทางไหนล่ะ
เออเฮาเฮาต้องเข้าไปห่มพุ่นมาเฮามาทางห่มพี่แน่
โฮม
เออปาดโอ้ยเสียดาย
ไปโฮม เออกำลังออก
เสียดายเสียดายอ่ะเอาลงไปก็ได้ตรงอันนี้ก็ได้ โอ้ยงามบัดจังมางามแต่พี่น้องเบิ่งเนี่ยโอ้ยตาสะอ่อนโอ้ย Amazing โอ้ยไงสะอ่อนหลายโอ้ยปา
เอ
ดเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่นะคะนี่คือแบบว่าเหลือเท่านี้เนาะค่ะอีกสามมื้อว่าสั่นของเพิ่นว่าสามมื้อสิออกหลายเลยพี่น้อง
อืม
โอ้ยสะออนสะออนมาก
อืม อันนี้เห็ดถังเอาไปไปไปดูเห็ดเห็ดกระดิน
มากแบบว่ามันมันเบิ่งแหละมันแบบว่าโอ้ยมันสุดยอดเลยนะคะเสียดาย
พอ อืมพอเปิดเปิดตรงถังแล้วเก็บแล้วก็เอาไปฝังดินมันก็จะเกิดประมาณ
ก็สิเกิดน้ำดินอีก
เออ
อุ้ย
ห้าหกรอบพุ่นได้เกิด
บ่คือว่าเอาดีแท้คือตาสะออนแต่พี่น้องโอ้ยข่อยสะออนหลายสะออนสะออนพี่น้องแม่พี่น้องแบบว่ามันเบิ่งแล้วมันเป็นแบบว่าโอ้ย
เออลงเออ
<laughs> พี่น้องคนเฮาเฮ็ดจังใดจังใดเนาะเบิ่งเนี่ยปกติแล้วก็แบบสะออนเขาเจ้าอยู่แล้วยามเขาเจ้าปลูกเห็ดฟางอยู่บ้านนี่พี่วีสิสะออนหลายเนาะกับพี่น้องนี่ไม่เห็นของจริงนี่พี่น้องนี่ของจริง <laughs> อยู่ประเทศอังกฤษพี่น้องนะคะโอ้ยเสียดายเสียดายเสียดายยังเสียดายแบบว่าที่มาแบบว่านี่แค่เห็นกระถางเดียวเนาะค่ะเนาะอันกล่องเดียวเนาะค่ะเนาะทาสามหมื่นเนาะค่ะสามหมื่นโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน <laughs> อยากมาค่ะอยากมาอยากมาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะอยากมาเห็น อ่า โอ้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิพาไปเบิ่งหม่องดินอีกแล้วกันเดี๋ยวเพิ่นสิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อเพิ่นสิมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนะคะอันนี้เพื่อว่าเพิ่นเอาลงฝังพื้นไว้เนาะค่ะเนาะโอ้ยจะเป็นเธอฉลาดจะเป็นเธอใส่อันเฮ็ดให้อันนี้เนาะพื้นที่มีเป็นประโยชน์หลายเนาะอันเฮาเอาไปลงไว้จังไดก็ได้แม่นบ่นี่
จ้ะลงไปจังใดก็ได้ค่ะยิ่งลงดินนี่กอยิ่งใหญ่ดอก
อยู่หลังเฮือนนี่เฮาแบบจังไดก็ได้แม่นบ่บ่จำเป็นว่าต้องไต่ต้นไม้ใหญ่บ่แม่นแม่นบ่
จ้ะ เออตรงไหนก็ได้อืมนั่นน่ะ
โอ้ยคือเอาดีแท้เบิ่งแน่พี่น้องอันนี้เขาเอิ้นหยังนางร่มหยังก่อ
นางลมเทา
นางร่มเทาว่าสังกะสีเทาเนาะค่ะเนาะ
อืมนางลมดำอันนู้น้
โอ ย
กำลังเกิดตะมุตะมิเก็บเก็บไปแล้วห้ารอบ
สะออนสะออนนี่ อันนี้เป็นนางร่ม นางร่มดำค่ะพี่น้องอันนี้นะคะ
อืม
เป็นนางร่มดำว่าสัมเพิ่นว่าโอ้ยมาตัดสะอ่อนแท้มันคือเบิ่งแบบว่ามันโอ้ยมันมันเป็นอีหยังแบบว่า
อืม
นอกจากเฮ็ดแล้วมันเป็นอาหารทางใจเลยความความคิดของเลยว่า
จ้ะสุก
คือจังเขาปลูกต้นไม้เนาะปลูกผักปลูกผักมีซีใบนี่แหมอีหลีเนี่ยมันเป็นมันเป็นความสุขแหมโอ้ยเห็นแล้วสะอ่อนหลายสะอ่อนคักเบิ่งแน่
อืม <laughs> เออ เออหนูอืม
เบิ่งแน่อันคือเชื้อหัวหนึ่งนี่ได้ขึ้นจักเทื่อกว่าตัวว่า
อันอันนี้ไอ้เทือที่หาค่ะ
เทื่อที่หาป้าตาสะอ่อนตาสะอ่อนพี่น้องเทื่อที่หาไปก็คุ้มอยู่ตัวเนาะ
อืม คุ้มอยู่ค่ะอืม
โอ้ยตายต้องมาต้องมาหาความรู้ต้องมาอันนี้กับเธอแล้วนี่
อืม
สะอ่อนสุดยอดเลยเนาะค่ะนี่นางรมเทาว่าสั่นพี่น้องว่านี่
นางลมเทาอืม
นางรมเทาป้าดอ่อยเธอคือสุดยอดแท้
อืม
ทึ่งทึ่งแบบว่าทึ่งแบบว่าโอ้ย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 ขอบใจขอบใจสะอ่อนเพิ่นนี่เลยเนี่ยเพิ่นเฮ็ดได้จังไดเนาะค่ะแบบว่าอันคือแบบว่าคนไทยเนาะพี่น้องเนาะค่ะเนาะมาจากเมืองไทยมาจากเมืองไทยแล้วมาอยู่ประเทศอังกฤษแล้วก็มาเฮ็ดแบบนี้แม่พี่น้องเฮารู้สึกมีความรู้สึกว่าเราต้องมีความพยายามสูงแล้วก็มีความแบบว่าชอบแล้วก็ศึกษาได้ดีมากๆเลยเนาะค่ะเนาะมันมันโอ้ยชอบ
อ่าได้แล้วได้แล้ว
<laughs> ชอบพี่น้องชอบหลายๆเลยอ่อยเธอแบบ
เออ
โอ้ยพี่วิเสียดายเสียดายมากๆเลยเสียดายที่แบบว่ามา
อืม
มา
มาถ่าย
อืม
ถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวอีกสามวันมันจะเปลี่ยนแปลง
สามวันมันสิเปลี่ยนแปลงเลยแม่นบ่
<laughs> แม่น
ไซอันอยู่ข้างในน่ะมันว่าสิออกมาแบบ bloom เลยใช่ไหม
บลูมเลยค่ะ
bloom เลยใช่ไหมโอ้ยเบิ่งแนวเบิ่งตาสะอ่อนเสียดายสามมื้อมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะวันจันทร์อังคารวันพุธแม่นบ่
บูมเลยค่ะ เออ อืม
แสดงว่าวันพุธมันสิออกมาแบบ bloom เลยแม่นบ่
ใช่ออกไปวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์พุ่นละค่ะอืมท่านมีเวลามาก็มาช่วงนั้นอืม
อืม แล้วบัดที่นี่ ที่ ถึงถึงวันเสาร์เลยแม่นบ่ถ้าออกเสร็จแล้วเธอเก็บเสร็จแล้วเธอก็สิไปลงดินแม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
ก็สิไปลงดินฝังดินเลยอย่างนี้
เอาโบมาเอาแบ่งไปลงฟังช่วยกัน
เอาเดี๋ยวเอื่อยเอื่อยเอื่อยต้องหาเวลามาเดี๋ยวเอื่อยอุ้ยมัน
<laughs> เออ
Amazing เอื่อยเอื่อยอยากมาเอื่อยอยากเอื่อยอยากเห็นเอื่อยเป็นคนมักเห็ดเอื่อยมีความรู้สึกว่ามันเอ้ยคือจังจะไปเก็บทุกมือเลยนี่มันออกนะแบบว่าตื่นเต้นนะเห็นแล้วมันมันแบบว่ามันมีความสุขอ่ะมันบอกว่าถูกโอ้ยพี่น้องดีใจ
แมน ค่ะ แมนค่ะ อืม อยากไปเก็บนำแต่บ่มีเวลาดอกค่ะ
แม่นตัวเบิ่งแม่เพราะว่าตัวมีลูกน้อยพร้อมเนาะค่ะเนาะก็ต้องดูแลนี่ของเพิ่นโอ้ยดีใจดีใจที่ได้มาพ้อมื้อนี้เนาะ
เออ อืม ไป
เป็นเวลาฟ้าวๆเนี่ยเนาะก็เป็นวันอาทิตย์เพราะว่าเฮาไปเพิ่งพี่วีก็เพิ่งไปเก็บเห็ดมาเนาะเก็บเห็ดมาก็ตัดขาตัดตีนแล้วก็นึกถึงโตพอดี
อืม
เพราะว่าตั้งใจเสียมาให้อยู่แล้วนะคะเลยโทรหานั่นแหละเนาะค่ะเนาะเป็นครั้งแรกบ่เคยเห็นหน้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เออ
<laughs> แต่ว่าปีที่แรกก็ส่งทางไปรษณีย์มาให้เพิ่นเพิ่นก็ส่งพวกปลาทูเค็มส่งหยังไปให้กินนำเนาะแต่ขอบใจขอบใจได้หลายในมื้อแรกครั้งแรกที่มาพ้อกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะคะเป็นจริงเป็นจังแต่ว่าเวลาหน่อยค่ะพี่น้องบ่ได้เพราะว่าเฮายังบ่เฮ็ดหยังเลยบ่ได้เคลียร์หยังคือกันเนาะค่ะต้องฟ้าวต้องฟ้าวกัน
เออ มา มาเวลาหน่อยโพดอืม
เสียดายเสียดายเพราะว่าคุยกันหลายเทื่อแต่ว่าเวลาบ่ match กันนะคะเนาะ
แมน
ต่างคนต่างกันยุ่งเราก็มีลูกน้อยพร้อมนะคะโอ้ยเสียดายเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะโอเคนะคะพี่น้องมื้อนี้โชว์เท่านี้แล้วมื้อหลังถ้ามีโอกาสถ้าได้มานะคะสีนะคะเนาะสีมาทายนะคะสิเป็นเฮ็ดไอ้มากหลายอันเฮ็ดนางรมสีเทาแล้วก็สีสียังตัวว่า
โอ้ยแต่ถ้าถ้าเปิดช่วงนี้มีสีขาวอย่างเดียวค่ะ
มีสีขาวอย่างเดียวอ๋อตอนนี้มีสีขาวอย่างเดียวบ่เป็นหยัง
เออนอกจากอีกประมาณสิบวันมันถึงจะมีเออ
อยากเห็นอันที่ตัวลงสีเหลืองสีหยังมันสวยมากๆเลยเห็นตัวลงในอัน
อืมอืมจ้ะ
อ่าช่อง YouTube พร้อมนะช่องอ่าในอ่าหาเห็ดต่างแดนบ่
ค่ะ
นั่นแหละเห็นเล่าลงอยู่เนาะค่ะพี่น้องนะสะอ่อนหลายแบบทึ่งทึ่งมากๆเลยพี่น้องนะคะโอเคค่ะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิมาหาเพิ่นแล้วก็ถ่ายแล้วก็ลงคลิปให้พี่น้องฟังด้วยค่ะให้พี่น้องเบิ่งด้วยค่ะเนี่ยมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะแค่นี้เด้อขอบคุณน้องอ๋อยนำนะคะ
อืม จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเค